สวัสดีค่ะพอลลี่นะคะ วันนี้พอลลี่ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับคนท้องมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ PregSkin ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจากแพทย์ผิวหนังที่อเมริกานะคะ ว่าปลอดภัยกับคุณแม่ที่กำลังตั้งท้อง และคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรเนี่ย 100% เลย ก็มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเซรั่ม ซึ่งตัวเนี้ยชอบมากๆ เพราะว่าหลังจากที่ท้องเนี่ยเป็นผื่นฮอร์โมนค่อนข้างเยอะ ตัวเนี้ยจะช่วยเรื่องลดสิวอักเสบ แล้วก็ลดผดผื่นนะคะ นี่เลย เนื้อของเขาจะเป็นเจลแบบนี้นะคะ เราสามารถทาทั่วหน้าได้เลย แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถทาได้มากกว่าวันละ1ครั้งนะคะ เขาไม่ได้ห้ามเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอลลี่ใช้ไปประมาณสัก1อาทิตย์เนี่ยผดลดลงเยอะมากๆเลยนะคะ แทบจะเป็นเหมือนแบบก่อนที่แบบไม่ได้ตั้งท้องเลยนะคะ ส่วนตัวที่2เนี่ยนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์นี่แอบโชว์ว่าใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้ว ตัวนี้จะดีมากๆสำหรับคนที่อยู่ในห้องแอร์นะคะ และผิวค่อนข้างแห้ง เราก็จะทาหลังจากที่เราทาเซรั่มไป นะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยไม่แห้งไม่เป็นขุยนะคะ เพราะว่าคนท้องเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่เรารู้สึกว่าเราร้อน เราก็จะเปิดแอร์แรงกว่าปกติ ทำให้ผิวเราเนี่ยค่อนข้างแห้งมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ หลังจากอาบน้ำเนี่ยก็จะทาตัวนี้ทั้งตัว และเราก็จะเน้นบริเวณหน้าท้อง บริเวณต้นขา บริเวณที่มีโอกาสแตกลายได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ช่วยในการทำให้เรายืดหยุ่น แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่คัน แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเหมือนผิวแตก ผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าทาแล้วอยากจะเพิ่มทำให้ชุ่มชื้นกว่าเดิม ก็แนะนำให้ใช้ออยล์บำรุงเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ก็แนะนำว่าอยากจะศึกษาผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปที่ www.pregskin.com นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ท้องเนี่ยแต่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ